ว้าว สุดยอดมากๆนะครับทำกันสดๆนะครับขายดีมาก คือนะครับเป็นร้านตุกตับเล้าแปะนะครับ
แปลว่าอร่อยปะใช่ไหม
มาเยาวราชเจอตัวตึงเยาวราชนะครับ โอ้โห
สุดยอดเลย กวักใครคนนั้นก็เป็นงูหมดเลย กวักมือเรียกใครเป็นงูหมดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่เยาวราชเด้อนะครับก็มาอัปเดตงาน กินเจที่เยาวราชให้พี่ๆได้รับชมน้องกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำเมื่อค่ำคืนของวันที่สอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขณะนี้ เวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ สังเกตว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะนะครับวันนี้ก็เป็นงานกินเจวันแรกนะครับบ่าวกิแหล่งก็จะพาพี่ๆนะครับ ไปอัปเดตที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะครับ บรรยากาศวันนี้คึกคักมากๆนะครับ ใกล้จะสองทุ่มแล้ว คนแน่นหนาจริงๆนะครับ ให้เบิ่งนำกันจุดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติว่าจะมีความคึกคักขนาดไหน จริงๆบ่าวกิแหล่งก็ถ่ายไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ทุ่มกับสี่สิบนาทีแล้วคนมาหนาแน่นแล้วนะครับ หลายคนก็เพิ่งมาถึงนะครับ เต็มไปด้วยชาวต่างชาติจริงๆนะครับแต่ว่าถนนเยาวราชนะครับ จุดนี้บ่มีนะครับแผงมากั้นแบบว่า คนสามารถเดินออกมาริม กลางถนนได้นะครับน่าจะ ไม่มีแผงกั้นแล้วนะครับให้คนเดินสบายนะครับวันต่อไปน่าจะปิดถนนไปเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้ ยังมีรถวิ่งอยู่นะครับ กินเจวันแรกบรรยากาศคึกคักนะครับเยาวราชแทบแตกก็ว่าได้นะครับ ใครก็มางานนะครับ ร้านนี้บอกไว้เลยนะครับร้านปลาหมึกย่างคนต่อแถวหุ่มเต็มเลย เยอะจริงๆนะครับ นักท่องเที่ยวชาวชาตินะครับยังคง เริ่มเข้ามาเยอะแล้วเนาะพี่ๆทุกท่านนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นนะครับ ใกล้จะเข้าช่วง High Season แล้วนะครับ ข้อมูลใหม่นะครับยี่สิบหกล้านคนแล้วสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับก็ยินดีนำคนไทยนะครับ ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ เดินแทบไม่ได้จริงๆนะครับเบิ่งอ๋อ เยอะแยะมากมาย
กระดองสองห้าพี่กิฟต์ อันนี้เลยจ้ะ
อีกภาคข้างทางหรือว่าภาคข้างถนนนะครับก็เต็มอยู่ชาวจีนนะครับมาหลายนะครับชื่นชอบอาหารไทย กินกันยกใหญ่นะครับแต่เพิ่นกินเป็นทีมเด้อนะครับ ซื้อมาเป็นถ้วยก็กินด้วยกันนะครับ ว้าว หลายคนมากๆนะครับมาถ่ายทำที่เยาวราชนะครับ ยูทูบเบอร์ก็หลายช่องเด้อนะครับวันนี้บอกก็แหล่งเห็นเยอะเลยนะครับ ร้านนี้ก็เต็มนะครับ ในวันต่อไปแน่นอนนะครับเพิ่นจะปิดถนนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแผงกั้นเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ บางตอนก็บ่มีนะครับบางตอนก็มี มีแต่เจทั้งนั้นนะครับ สำหรับงานนี้ก็จัดขึ้นนะครับ ที่สองตุลาคมจนถึงนะครับสิบเอ็ดตุลาคมนะครับกะ
ลำไยสดสดส้มสดสับปะรดสดนะคะลูกค้า
สิบวันนะครับ เกือบสิบวัน
มาเทมาแล้วนะ
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยิ่งหลั่งไหลเข้ามาเยอะนะครับเบอร์ ชาวจีนนะครับแห่มารีวิว น้ำเปล่าสิบบาทมะพร้าวหกสิบ เพื่อแหล่งที่ถ่ายยาวๆนะครับบรรยากาศ ในงานที่เยาวราชนะครับ ว้าวเริ่มเห็นสิงโตแล้วนะครับสิงโตตัวหนึ่ง ร้านหนึ่งก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ซิมที่อาหารที่เยาวราชนะครับสำหรับที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติแมน กินอาหารฟรีเด้อนะครับ แล้วสี่พาพี่ๆนะครับเดินออกไปเบิ่งข้างนอก ตอนนี้นะครับพี่ๆทุกท่านเพื่อเบาขี้แหลงเดินมาถึงจุดนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับบรรยากาศเวลาสองทุ่มที่เยาวราชกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับคึกคักมากๆป๊อด อะไรจะขนาดนี้นะครับเบิ่ง ตรงที่ว่าเพิ่นทำร้าน ขึ้นมาใหม่นะครับ คนเดินเยอะแล้วนะครับชาวต่างชาติมาแล้วมาแล้วนะครับเริ่มมาถึงแล้วหลายคนเริ่มรู้จักแล้วตอนนี้ เต็มหมดเลยนะครับพี่ๆทุกท่านมีร้านขายของ แต่ละร้านนะครับ ขายหลายแนวเลยนะครับอาหารไทย เทศกาลกินเจนะครับ คนเต็มเลยนะครับชาวต่างชาติชื่นชอบอาหารไทย ไม่ใช่มีแต่คนจีนนะครับพี่ๆทุกท่านหลายสัญชาติมากๆนะครับมาเดินงานนี่ใครมาเที่ยวเมืองไทยรู้สึกสุดคุ้มนะครับเพราะว่า หลากหลายเทศกาลนะครับ มีงานให้เที่ยวทั้งปีจริงๆนะครับเบิ่ง ป๊าด เยอะแล้วเยอะแล้วนะครับ
都在后面哦，等一下他们。
บรรยากาศทางหน้าคลึกคลักนะครับ แล้วก็เรียกเจ้าภาพพี่ๆนะครับเดินไปบูธนั่นนะครับ บูธนี่เคยเดินแล้วนะครับ บูธนั่นทำไมคึกคักจังอะครับ
วันนี้พี่อาร์ตของเรายืนอยู่หน้าร้านแล้วนะครับผม
ว้าวไม่น่าบุญนี่คึกคักนะครับพี่น้อง มาเยาวราชเจอตัวตึงเยาวราชนะครับ
ไปไป อ่ะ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 
โอ้โห
สุดยอดเลย กวักใครคนนั้นก็เป็นงูหมดเลย กวักมือเรียกใครเป็นงูหมดเลย
เจอตัวตึงเยาวราชนะครับพี่ทุกท่านนะครับ
เรียนเชิญนะฮะด้านนี้เลยนะครับผม
ของแท้ของจริงตัว
แสงก็เรียนกันเลยนะครับเพื่อรักคุณชายหมูกรอบนั่นเองนะครับ
นี่นะครับ
อยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับกับพี่อาร์ตพลาสติกของเราวันนี้ตัวเป็นๆยืนอยู่หน้าร้านแล้วนะครับผมวันนี้พี่อาร์ตนำผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอนะครับ คือหมูกรอบสูตรเจนั่นเองนะครับ วันนี้ทีมงานเรายืนท่ากันตรงนี้เลยนะครับจำหน่ายเพียงชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอร่อยครบ
นี่เป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับ
มีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มมี เครื่องจิ้มให้ครบเลย
ของ Honda
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับฝั่งนู้นเดินข้างได้เลย
เยอะจริงๆนะครับยามค่ำคืน คนเต็มอยู่ แต่ฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขายประเภทสินค้านะครับ อุบริโภคอุปโภคนะครับพี่น้องคือของใส่เด้อนะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปทางของใส่นะครับฝั่งนี้ ของใส่ขายรถจังซี่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของใส่ทั้งนั้นนะครับ คนจะเดินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับประเภทของใส่นะครับส่วนใหญ่คนจะชอบเดินที่นะครับเห็นบ่ ร้านขายของกินนะครับ หรือว่าแนวอยู่แนวกินนะครับ ว้าวบรรยากาศที่เยาวราชวันนี้ บางร้านก็ปิดไปนำแล้วนะครับ โอ้เริ่มปิดนะครับน่าจะพรุ่งนี้เพิ่นจะขายใหม่
มั่นใจในราคาเขาแค่นั้นแหละ
ถ้าเป็นฝั่งร้านขายของคนจะแน่นจริงๆนะครับก็มีจุดที่ ทิ้งขยะให้ด้วยนะครับจุดนี้ สะดวกสบายมากๆนะครับ
เดี๋ยวรอแม่เดินมานี่ก่อนดิหลบพี่เขาก่อนลูก
เดินแทบไม่ได้นะครับ หลายร้านจริงๆ
อ๋อ ก็คือใช่ใช่ไหม
ร้านนี้นะครับพี่ๆทุกท่านก็คือ ต่อแถวกันยาวเลยนะครับขายดีมาก คือนะครับเป็นร้าน ตุบตับเหลา ตุบตับเหลาแปะนะครับ
แปลว่าอร่อยปะใช่ไหม
ตุ๊บตับ น่ารักเนาะ
ขนมตุบตับนะครับพี่ๆทุกท่านต่อแถวเลย ร้านนี้ขายดีมากนะครับ คิวยาวเหยียดนะครับขนาดพนักงานหลายนะครับ ยังต่อแถวแบบคิวยาวเลยนะครับ
ตรงนี้เดินได้เดินได้เหรอวะ
น่าจะอร่อยน่าดูจริงๆนะครับ เมืองครับ คนต่อแถวยาวเหยียดเลยนะครับ ว้าว ก้อนใหญ่ๆนะครับ ทำกันสดๆเลยนะครับแต่ละร้าน สุดยอดมากๆนะครับทำกันสดๆเลยนะครับทำให้บรรยากาศ
โอ้ยนั่นไปแล้วเข้านานๆหมดแล้ว
ต่อแถวยกใหญ่เลยนะครับ ตุบตับขายดีจริงๆนะครับ บรรยากาศวันนี้แน่นแต่ทางเขาอะครับ สุดยอดนะครับ เขาก็แหล่งก็เพียงแค่ถ่ายทำบรรยากาศให้พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมเด้อนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับสำคัญนะครับ เมืองไทยไม่ว่าจัดงานอะไรก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมาคอยให้อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวนะครับแต่ละจุดแต่ละที่นะครับพื้นที่สะอาดงามตานะครับ ถ้าผู้ใดอยากมากินอาหารฟรีก็ ต่อแถวกันเข้าไปกินตรงนี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่กแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ